เจียวหนังไก่ครับพี่น้อง เอาหนังไก่ เอาน้ำมันมาเจียวน้ำมัน กระเทียมเจียว เอากระเทียมมาเจียวครับพี่น้อง เจียวหอมๆ เลย หนังไก่ที่เจียวไว้ หนังไก่เอามาจากโครงไก่ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาเฮ็ดก๋วยจั๊บน้ำซุปโครงไก่ครับ แล้วคนๆ ให้มันเข้ากัน คนๆ ให้มันเข้ากันกับกระเทียม ให้มันหอม นี่ครับ เจียวมาแล้วหอมๆ แนวนี้พี่น้อง หอมๆ เลย บักพริกคั่วเองนำครับ คั่วเองแล้วก็คั่วเองแล้วนำไปโขลกครับ ทีนี้โขลกไปตำ เป็นพริกผงพริกป่น ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปครับพี่น้อง นี่แหละ แล้วก็เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เส้นสดนี่บ่ต้องต้มโดนครับ เส้นสด เส้นก๋วยจั๊บสดนี่ไม่ต้องต้มนาน นี่ เพราะว่ามันจะเละ นี่ครับ เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วครับ เราก็เดี๋ยวดูกันดิ ได้แล้ว ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ลงไป ใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปครับ เป็นอันแล้ว คนหน่อยหนึ่ง ปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เลือดไก่ครับ โครงไก่ เลือดไก่ ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ต้มก๋วยจั๊บโครงไก่ครับ นี่โครงไก่ เลือดไก่ครับ สูตรแบบเก็ตแล้วสิ เก็ตแล้วสิ ไปครับ ไปกินกันครับ